เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเราจะไม่มีทางรู้หรอกค่ะ ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน จนกว่าเราค่ะจะได้เริ่มออกเดินทาง และในวันที่เราค่ะออกเดินทางจริงๆอ่ะเราก็ไม่เคยสนใจเป้าหมายหรือว่าไปโฟกัสปลายทางเลยนะคะ ว่าเราจะไปได้ไกลหรือว่าไปถึงไหนอะค่ะ เพียงแต่เราอะจะต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ต้องพยายามฝึกฝนตัวเอง ลองผิดลองถูกเพื่อให้เราค่ะเก่งขึ้น ในการฝึกฝนนะคะ มันคือการสะสมชั่วโมงบินนะคะ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆเลยค่ะ และในวันที่เราอะเดินทางไปถึงจุดหมายแล้วค่ะ เราอะจะกลับมาขอบคุณตัวเองอย่างที่สุดเลยนะคะ กับความอดทนกับความพยายามที่ผ่านมาของเราอะค่ะ อย่างอันเองอะในตอนแรกที่อันเริ่มต้นทำอะค่ะ อันก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน จนวันหนึ่งที่รู้ตัวค่ะ ก็เห็นจักรอยู่แบบในบ้านค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่มันคือฝันของหลายๆคนเนาะ อันเชื่อว่าถ้าเกิดอันนะคะ เดินทางมาถึงตรงนี้ได้ เพื่อนๆก็มาได้เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้นะคะ